เฮ็ดมาแล้วแม่เฮ็ดแล้วแม่เฮ็ดแล้วแม่
<laughs>
ได้การเลยกัน เท่าไรขาย
โอ้ลูกตัวผู้ครับแดงคัก
สดดี ครับผม
ก็ยังบ่ไหวเพราะว่าเขาขายมื้อเช้าเนี่ยเขาขายโต๊ะอีก
เจ้าให้เท่าไหร่สุดๆไปเลยบ่
ห้า
ตั้งอะไรสนุก
ผมเช้านี่เขาขายจะถึงโคม ห้าพันห้า
ปัญหาอะไร โคตรมัน
ใส่
ปานนั้นยังบ่มีคนให้ต่ออยู่
ใส่โคมได้สิบสิบห้า
ของพ่อใหญ่พุง
อยู่เสาไฟน้อยนั่น
เออ
สิบห้า
ลูก
แม่
ห่วย
มันก็คือไงอยู่แม่มันเห็นบ่เกิดขึ้น
เข้าไปเบิ่งใกล้ๆมันบ่คือแม่นี่ได
มันบ่สดบ่
อันนี้เท่าไหร่หันห้อยสิเอานี่ตัวนี้
โอ้ยหกเก้าสามครับ
ห้องเท่าสามเนาะ
ครับ
ครับ เท่าสามตัวได้ห้อยไม่กันเท่าไหร่ยืดเลยรอดเศร้า
เพิ่นก็อยากให้รุดจังหน่อยพุ่นละมันเพิ่นรุดยังบ่ได้
ครับ
ก็หัวแต่มาฮอด
ครับ ลูกผู้ลูกแรกหรือลูกสองเลย
ลูกแรกครับลูกแรก
ลูกแรกเนาะ
ครับผม ว่าลูกแรก
งามอยู่เลยพี่น้อง
ว่าสดใสดี
ครับจะเลี้ยงอยู่ เครื่องอมสูงท้ายก็สิประมาณร้อยสี่สิบนี่
ลูกเถิก หนังงานตาสะ
ส่งลูกดีแดงดี ของห้อยอินบ่เหรอ
ของห้อยอินครับห้อยอิน
ครับเอาเอามาหลายบ่มื้อนี่
เอามาสามตัวก็ก็ไปนั่งหน่อยตัวนึงครับนั่น
อ่ะเดี๋ยวผมย่างเข้าไปเบิ่งตัวนั้นพอเดี๋ยวสิไปขอเบอร์โทรอัน ทีมงานห้อยอินเพิ่น
ไอ้ส่งมือเก่าคุยกันคือกันก็ได้
ครับสาวสามเนาะตัวอาคมนี่เนาะ
ครับผมครับ
อ่ะต่อได้ครับ แม่นางอันนี้ เท่าไหร่แม่นางตัวนี้
ห้องสิบห้าครับ
เปิด สิบห้าครับพี่น้อง
สองหมื่น
สูง
เจ็ดพันนี่มา จะให้ตัวใด
โอ้สิเกือบร้อยสามสิบอยู่พี่น้อง
ไปห้องเสาสามมันจะก็จะ
เครื่องดำ สิบห้าหมื่นห้า
ไกลแล้ว
มองเอาบ่ครับหรือต่อได้อยู่นี่
ต่อได้ครับต่อได้
คุยได้อยู่ครับฮะเบอร์โทรนะห้อยอิน
ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์
เก้าห้าศูนย์
เก้าห้าศูนย์
หกหนึ่งห้า
หกหนึ่งห้า ไอ้ห้อยอินบ่มามื้อนี่
เหยื่อหมู
ยังบ่ทันปล่อยออกบ่หมู
ยังยังครับสิ้นเดือนนะท่านก็จะนัด
ครับ เอายังบ่ทันมาจับ
สูงสูง
เอามีมีอ่าแม่นางตัวหนึ่งหมื่นห้าครับ
ลูกกันนะครับ
แม่ลูกทั้งนั้นสองหมื่นสาม
ครับ
อ่ะ ขอบคุณหลายๆห้อย
ครับ
ครับอ่ะฝากงองามห้อยอินครับพี่น้องสองชุดมื้อนี้ ของไผน้องวัวไทยนี่ของห้อยเล็ก
ของผมครับ
เท่าไหร่ล่ะครับนี่
แม่ลูกแปดพันแปดร้อยบ่หอดหมื่น
แม่ลูกบ่ฮอดหมื่นครับพี่น้อง
ลูกตูฟู
ลูกตัวผู้
จับลูกหูครับ
หูปานเต้าครับนิ่งดีปานยังโอ้จะมันคือกันแม่กับลูกคู่นี่
ว่าน้ำท่วม
ฮะ
ว่าน้ำท่วมแถวอากาศมันน้ำท่วม
งัวหนีน้ำท่วมมา
อืม แถวอากาศน้ำมันท่วม
ครับ นักเดี๋ยวบ่ทั้งฝุ่นน้ำท่วมทั้งอากาศ
มันมันอะไรมันก็เริ่มอยู่ขึ้นหลายแล้ว
ครับ
อืมพวกอยู่ต่ำอยู่หยังเนี่ยมันก็ท่วมไปแล้ว
ครับบ่มีหม่องสีเลี้ยง มีหม่องเลี้ยงเฟืองกับเบิดช่วงนี้ <laughs> เอาพี่น้องของถือครับรอดหมื่นมา
แม่น
พันหาล่ะเปิดมานี่มองเอาบ่ฮอดดีเลกหรือตัวได้อยู่นี่
ต่อได้เล็กๆน้อยๆครับ
อ่ะจักหน่อยเนาะ พอได้คุยกันครับพี่น้อง สูงก็สิประมาณเมตร สิบห้าอ่ะประมาณนี้แหละพี่น้อง ลูกปูครับ อ่ะเบอร์โทรไว้เนี่ยห้อย
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
ศูนย์สองเก้าศูนย์
ศูนย์สองเก้าศูนย์
ครับผม
ห้อยดีเลกนะครับเนาะเอาขอบคุณครับห้อยดีเลกมีคมเดียวป่ะครับเมื่อนี้ของเขา
ครับ ครับเอามาโคมเดียวครับ
นี่พี่น้องจัดคม ผู้ใดได้เงินดิจิตอล ได้เงินหมื่น มาเอาแบบนี้พี่น้องไปเลี้ยง ยังได้เงินทอนอีก พันกว่าบาทครับพี่น้อง อืมได้เงินหมื่นได้ ว่ามันได้ตัวเดียวได้พี่น้องได้ง้อโคมครับไปเลี้ยงนี่ สุดยอดสุดยอดพี่น้องแก้วแก้ว
เอาจูงเบื้องก้อนก็ได้ครับ
ไม่รู้ในเพิ่นเลยเนาะคนอยาก
ห้องที่ผ่าให้เท่าไหร่
จะได้ห้อยนี่หุ้มเลยให้กันสิบสองแล้ว
มันดีก็แม่ มันดีก็แม่ข่อยอยู่หางมันก็ดีแม่น่ะมันจะหางครอบแต่ว่ามันสูงมันก็ไล่เลี่ยกัน
ปวดเป้าปวดเต็มลูก
ง่วงมันก็เรียก
ไอ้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 
ฮะ
เขาไม่ใช่ลูกอ่ะ ไอ้ไอ้คนที่เรียกเอาไปต่อ
เออ
บ่ให้ได้ตัวรู้ให้ก้อนห้าร้อยครับ
มันราคาไม่ไปเดี๋ยว
มักไว้นั่น
ไอ้บอกว่าบ่ซื้อได้นี่ เฮ้ยพี่พี่เพื่อนที่มือ อย่าเฝ้าซื้อ ให้เราถึงขนาดแล้วส่งไปเนี่ย บอกแล้วก็ให้มือนึง
พี่น้องเขา เขามาหาเบิ่งงัวเลี้ยงครับ
ของถืออยู่บ่
นี่เพิ่น เพิ่นกำลังแนมโคมงัวงามโคมนี่ครับพี่น้อง นี่ละพี่น้องเอ้า ช่วงนี้ ได้เงินหมื่นรัฐบาลเพิ่น ใจดีเพิ่นจัดเพิ่นแจกมาให้กะ เอ่อเอามาต่อยอดครับพี่น้อง หางัวมาเลี้ยงหางัวเขา เอาไว้ต่อยอดออกแม่แพร่พันธุ์อ่ะ มันจังเหลือครับพี่น้อง ถ้า ใส่เหรียญจักหน่อยก็เบิดครับเบิดบ่ฮู้เมื่อเงินหมื่นพี่น้อง เอามาซื้องัวไว้ยังยังพอได้ต่อยอดหรือว่าถ้าจำเป็นก็ ปล่อยออกก็ยังเห็นครับ เห็นแนวเหลือครับพี่น้อง เอาพอแสดงกันเหลืออยู่ตัวเดียวบ่มื้อนี้
ครับเหลือตัวเดียวครับเอามาสี่เหลือตัวเดียว
ขายดิบขายดี
สายเลี้ยงก็ได้สายเนื้อก็ได้ครับ
ครับ
อ้วนฟันบางกระตุ้น
น่าจะเป็นแม่นางเนาะครับเนาะตัวนี้
ครับแม่นางครับ
หางดอกเด้อพี่น้องนี่
หางดอก
ครับบอกกันไว้เด้อพี่น้อง
หางดอกน้อยนึง
ครับเดี๋ยวพี่น้องมาเห็นสิว่าคือบ่บอกกัน
นี่นั่นก็ขายแล้วครับนี่นี่อีนี่ก็ขายแล้ว
เอ่อแม่ดำนี่
แม่ดำขายแล้ว
ขายแล้วตัวนี้
เล่ ขายสิบเอ็ดหกร้อย
ฮะ
สิบเอ็ดหกร้อยครับ
สิบเอ็ดหกร้อยโอ้บางงัวสิบเอ็ดหกร้อยครับพี่น้อง
ครับผม ขอโทษ
สูงร้อยสามสิบห้าครับตัวนี้ครับ
เลี้ยงมาพ่อเดือนขึ้นเชิงทับเลยครับ
โอ้สิบเอ็ดหกร้อยพี่น้องเป็นตะซื้อครับ
อันนี้สาย สายเนื้อครับสายเนื้อนี่
อ่าตัวนี้สูงก็สิประมาณร้อยยี่สิบเจ็ดอ่ะประมาณนี้ครับพี่น้อง
ยี่สิบเจ็ดบวกอยู่หรอครับ
ครับ เท่าไหร่พ่อสีแดงตั้นๆนี่แดงๆนี่
อันนี้เปิด สิบห้าแปดร้อยครับ
หมื่นห้าแปดร้อย
ต่อดียังน้อยอยู่
อ่าผู้ใดต่อได้เนาะ
ครับผม
ไปเลี้ยงจักหน่อยก็สมเอาครับแม่นี่ก็ได้
เลี้ยงน้อยสมมาเลย
เหลือตัวเดียว
เหลือตัวเดียวครับ
เอาเบิดครับผมเท่าไหร่ก็เปิดฮะ
ตัวนี้เปิดสิบห้าแปดร้อยครับ
สิบห้าแปดร้อยอ่ะ
ครับยังต่อได้อีกน้อยหนึ่งอยู่
ครับเอาเบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์ศูนย์ห้า
ศูนย์ศูนย์ห้า
สองสองแปดเก้าครับ
สองสองแปดเก้า
ครับเยี่ยมครับพ่อเสแดงพรเจริญ
พ่อเสแดงพรเจริญของถือ ครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับพ่อเสแดง
มามาอีกคนหนึ่งเหลือคนหนึ่งมาได้ท่านี่
มี เอ่อหัวโคมอีก
เจ้าเอาเงินไหนเอาของขับรถรถ ผมว่าเจ้ามันไปคุยกับบักนั่นรถ บักยี่เนี่ย พอไปคุยกับเจ้าของงัวเขาเจ้าซื้อน้ำผมรถผมผมมีเงินเนี่ย
เออเขาเขาว่าเขาเสียน้ำกันลงร้อยนึง ค่าน้ำมันมาสั่น ข่อยบ่เว้าน้ำดอกเออ
ผมเลยนี่พ่อ
ครับนี่ละคมเลยครับแม่นี่ละ
ลูกตัวแม่
ลูกตัวแม่ครับ
ลูกตัวแม่ย่างคักเอาผู้ใดหาเลี้ยเลี้ยงอยู่พี่น้องได้ลูกตัวแม่ครับผมนี่
ครับผม
อ๋อ งอยโพ้นอยู่นี่แม่นี่สูงสิประมาณร้อยสามสิบแหละพี่น้องบวกลบเด้อเพราะว่าเพิ่นยืนอยู่บ่เที่ยงครับ ลูกตัวแม่เปิดเปิดเท่าใดพอแสดงผมนี่
หกสิบหกครับต่อได้อีก
หมื่นหกคือกันอันนี้ได้ได้แม่ลูกครับอ่ะผู้ใดมักเล่ครับ
หมื่นหกครับ ได้แม่ลูก งัวลูกแรกครับ
อ่าลูกแรกลูกตัวแม่
ลูกตัวแม่
หมื่นหก
หมื่นหกครับ
ต่อได้คือกัน
ต่อได้คือกัน
เบอร์โทรผมเอาหรอบ่ฮะ
เบอร์โทรเอาละครับว่าหัน
อ๋ออีกจักบาทเนี่ย
ศูนย์แปดศูนย์ครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์ศูนย์ห้า
ศูนย์ศูนย์ห้า
สองสองแปดเก้าครับ
สองสองแปดเก้าพ่อเสแดงพรเจริญครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับโอ้ขอบคุณหลายๆพ่อเพิ่นหมานครับเพิ่นก็เลยติปให้สบายใจฟาร์มครับพี่น้อง
พ่อเสแดงพรเจริญ
เอาขอบคุณหลายๆโชคหมานครับผม
โอ้เหลือหลาย
มาหาเบิ่งงัวบ่ครับ
ครับ
เขาอันตาอยู่บ่มื้อนี้ บ่ <laughs> ใส่หัว
บ่ได้เข้าบ่ไม่นั่งนี่บ่เข้าบ่
หาแบบใดเหรอคุณพ่อ
เราหางัวเลี้ยง
จังหวะหาแบบไหนสนอก
ได้เงินหมื่นอยู่นี่มีเงินหมื่นหนึ่งอยู่นี่รัฐบาล
เนาะ โอ้
ว่า
ให้นี่ละ
บ่
คำคำในตัวนี้มื้อนึงขายบ่ซื้อซ้ำเงินมีบ่
เออขายซื้ออยู่ขันหมื่นหนึ่งซื้ออยู่ซ้ำเงินนั่น
ซื้อซ้ำเงินมีโอ้
ซ้ำเงินหมื่นนี่บ่
ในห้อย
แมน
ในห้อยขายเพิ่นบอกว่าซื้อซ้ำเงินมีว่าซ้ำเงินนั่น
ครับ
มีเงินหมื่นหนึ่งรัฐบาลให้เงินหมื่นหนึ่ง
น่ะเนาะ ไอ้อยู่เรายังซื้องัวไปเลี้ยงเมื่อซื้อเราไปทานนี่มันบ่เอา
เออก็ยังว่าซื้อหัวไว้อยู่
ซื้องัวไปตัวมันกระสันมันสิเบิดเด้
เออ รัฐบาลเขาก็ส่งเสริมนั่นนั่นล่ะ
ครับ ผู้บ่าวสวัสดีครับ เอาบ่ได้ไปโรงเรียนบ่มื้อนี้วันศุกร์
ปิดเทอมแล้วครับ
ปิดเทอมแล้ว
ครับ
โรงเรียนไหน
อนุบาลเจริญ
อนุบาลเจริญศิลป์ ปิดเทอมก่อนหมู่ก่อนพวก บ่แม่นลอยหนีครูมาซื้อบ่เนาะ
โอ้ปิดแล้วเพียงแต่วันพุธ
<laughs>
ปิดตัวแล้วครับ
ปิดจักมื้อปิดเทอม
เมื่อนี้ เดือนหนึ่งครับ
เดือนหนึ่ง โอ้สนุกมากตลาดงัวระบาดนี่ ได้หยังมาอยู่บ่มื้อนี้
บ่ครับบ่ได้เอาหยังมา
บ่ได้เอาหยังมา
มาหาเลาะเบิ่งครับ
มาหาซื้อ ได้จักตัวแล้วบ่ซื้อมื้อนี้ ยังบ่ทันได้อีก ลุยพ้อกันอีกหลายนัด วันวันเสาร์ไปอยู่บ่มื้ออื่น
ไปครับ
อ่าเจอกันโคกเจริญ <laughs> หางัวงามไปเด้อไปออกโทรทัศน์มื้ออื่น
อ้างมันเป็นตัวจักบาท
นะครับ สิบสามเจ็ดร้อยครับของเอา แม่ลูก
มึงงัวสิบสามเจ็ดร้อยพี่น้องเอ้ย ต้องลูกหนาตึ๊บ ลูกตัวผู้ครับนี่สิบสามเจ็ดร้อย ราคาสนามเด้อนี่พี่น้องเอ้ย บ่ได้เกี่ยวกับค่าส่งครับ พี่น้องว่าพ่อซื้ออยู่ ก็ ถ้าพี่น้องทางไกลก็อาจจะได้ส่งได้หยังก็อาจสิมีบวกขึ้นครับอันนี้อันนี้เป็นราคาสนามราคาเพิ่นคุยกัน สูงก็สิประมาณร้อยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนี่แหละพี่น้อง ลูกตัวผู้ครับ ประมาณลูกที่สามล่ะหั่นพี่น้อง ของห้อยขวัญครับพี่น้อง
ไอ้มีเบ้าตัวละห้าหกห้าเจ็ด
นะนี่นะนี่นี่นะมันเขียนบ่ขายบ่รูปมา
จะไปทางใดล่ะห้อยไฟ
บ่แล้วจูงมันเกือบสิตมจูงกันไหม
<laughs> ก็บอกให้มันนอนโลด <laughs> ทายกันทายครับเอา ของแท้พี่น้อง เกือกตมลมบ่อมของมักเพิ่น ควายกับขี้ตมนี่โอ้ถือกันบันยังพี่น้อง นอนเบิดมือก็ได้ครับควายนี่ <laughs> ไม่ว่าปล่อยเพิ่นนอนตม
ดีนะครับ
ครับลูกตัวผู้บ่
ลูกตัวผู้ครับมาจูงมาผีกันหน่อยมันเจ้าย่างไปย่าง
เอามามาครับมา
มา
ใหญ่ๆตันๆครับพี่น้องลูกผู้ แม่สูงเท่าใดครับตัวนี้
แม่สูงร้อยสามสิบเอ็ด
ร้อยสามสิบหนึ่งอ้างดีครับอ้างเลิกดี
จากที่สองหมื่น
แม่ท้องว่างเรื่องใดตอนนี้
เพิ่นว่าสมมาได้ครับแต่ว่าห้องกตีท้องว่างเนาะมันยังบ่เป็นตัวกันแต่มันบ่ติด
ครับเอาเพราะว่าบ่ทันได้ตรวจได้เช็คพี่น้องก็ไปรุ่นเอา
ครับ
แต่มันขึ้นก็สมเอาแต่มันกับหมานไป
ครับ สองหมื่น
สองหมื่นเนาะครับเนาะ
สองหมื่นแม่ลูก
ลูกผู้แม่ใหญ่ครับเอาเบื้องด้านนี้ด้าน ด้านที่เพิ่นบ่ถือเอ่อคนนี่พี่น้องอ่ะสองหมื่นครับต่อได้ประกันประกันตำนี้เนาะครับเนาะ
ประกันครับประกันแม่นี่พร้อม
ทั้งนี้ลูกตัวผู้ตัวแม่ครับนี่
โอเคครับ
นี่ผู้ใดหาโคมลูกตัวแม่ต้องมาทั้งนี้ครับนี่
เก้าเก้าครับ
สองหมื่นเก้าพี่น้อง
ลูกแรกไอ้ตัวนั้น
โอ้งัว เอ่อควายลูกแรก
สูงร้อย สูงร้อยสามสิบสอง
ร้อยสามสิบสองครับห้อยไฟเพิ่นวัดแล้วเด้อพี่น้อง
วัดแล้วครับหู้ครับจับได้บาได้ค่อยเลย เขาเงาอยู่แต่ว่าเห็นหู้ดี
แม่นี่เป็นจังไดครับทับสมไปเลยจังได
ก็ ตีท้องว่างไปคือกันรถครับไอ้วัดเที่ยวมันบ่ติดเขาเจ้าสมมาแบบถือว่าตัวกันเนาะ
อะ ครับ ครับผม พี่
เก้าเก้าครับ
พี่น้องก็ซ้อมเบิ่งได้เด้อพี่น้องเจ้า
สองหมื่นเก้า
เจ้าของเก่าเพิ่นว่าสมอยู่แต่ว่าก็
เออครับ
ห้อยไฟเพิ่นก็บ่ได้ไปเห็นนำ
ครับ
พี่น้องก็ซ้อมเบิ่งงัวเบิ่งงัวเบิ่งควายเนี่ยมาหามันขึ้น ร้อยสามสิบกว่าความสูง
ร้อยสามสิบสองครับ
ลูกตัวเมีย
การวัดเอานี่ร้อยสามสิบสี่ครับ
ถ้าวัด
การวัดนี่ร้อยสามสิบสอง
หน้า วัดหน้าร้อยสามสิบสี่โอ้เกือบร้อยสามสิบห้าครับ
ครับ ครับ โอ้ครับ
ได้จักเดือนแล้วครับลูกตัวแม่เพิ่น
ประมาณ หกเดือนเนาะหกเดือนเจ็ดเดือนครับประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้แหละเนาะห้าหกเดือน เอาห่างกันใช้ได้อยู่ดอกพี่น้อง
แข่งขาหนา
เสาเก้าสองหมื่นเก้า
สองหมื่นเก้าครับ มีงัวอีกอยู่ด้วยครับก็งัวเลยบ่
ผู้ใด ผู้ใดต่อได้อยู่ หัวก็มีบ่
มีคมหนึ่งครับอยู่นี่
ไปไปเบิ้ง
อีกว่าจะ มันจะเกิดที่ผม
ครับ ของแท้ครับพี่น้องอันนี้ เลือกตมล้มบ้อม ผู้ใดมักคมลูกตัวแม่เด้อพี่น้อง เอาเดี๋ยวไปเบิ้งงัวครับเพิ่นมีงัวอีกคมหนึ่งครับ
ไปมันสิ ลูกแรกครับ
<coughs> นี่พี่น้อง ลูกตัวแม่พ่อบ่หัน ลูกตัวแม่ตัวนั้น
ลูกพ่อแม่ครับลูกแรก
โอ้เอาเอา ลูกแรกลูกตัวเมียครับ
สิบหกห้าร้อยครับแม่ลูกนี่
หมื่นหกห้าร้อย
ห้าร้อยนี่ครับ
ราคาเปิดเนาะครับเนาะต่อได้ แม่ก็สูงอยู่ประมาณร้อยยี่สิบหกอ่ะประมาณนี้ครับ ทรงลูกแดงครับลูกตัวแม่พร้อมเด้อพี่น้อง วัวไทยเขาเป็นตะเลี่ยงครับลูกแรกครับพี่น้องสอใส เกี้ยงดีครับลูกตัวแม่คนนี้ หมื่น
หกห้าร้อยครับ
หก หมื่นหกห้าร้อย
ครับผม
กะต่อได้เนาะครับเนาะ
ครับใกล้ไกลเนาะครับเนาะระยะทางใกล้กับต่อได้อยู่ขันไกลกับขอค่าน้ำมันนะครับ
ครับ ครับไอประกันตำนี้ให้เนาะอ่าพวกขาโทขาทอน
ครับตอนนี้ประกันให้ ครับผม
อ่ะเบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
ห้าสามห้า
ห้าสามห้า
เก้าแปดเก้าสอง
เก้าแปดเก้าสอง
หอยไผ่เด้อครับเด้อวานอนครับ
หอยไผ่วานอนนิวาสครับผมมาขอบคุณหลายๆครับทั้งงัวทั้งควายครับ
ครับหมานครับ ครับ
ราคาเป็นตะเลี่ยงครับผมนี่งัวไทยพี่น้อง ในลูกตัวแม่ หมื่นหกห้าร้อยเอามาคุยเอาครับพี่น้อง
แล้ว โอ้ยกินเบียร์จังได้เงินข่อยได้นี่แม่โอ้ยจะเฝ้ามา
ให้กินเบียร์น้ำแน่
<laughs> บรรยากาศที่คุ้นเคยครับพี่น้องหอยกับหอยเพิ่น เอา ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผมทางสนามห้วยหินลาดครับพี่น้องทุกมื้อวันศุกร์เด้อพี่น้อง ผมมาพอกันได้ครับ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ